สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือเปิดเผยถึงการแก้ปัญหาเรือดำน้ำหลังมีการประชุมคณะกรรมการศึกษาซื้อเรือดำน้ำครั้งแรกว่าได้ชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วและจะมีประชุมอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เพื่อให้ผู้ที่ยังมีข้อสงสัยได้ซักถามและขอให้เสนอความเห็นว่าเรือดำน้ำควรเดินหน้าในทิศทางใดเพื่อเสนอนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป สำหรับแนวทางแก้ปัญหาเรือดำน้ำเราเปิดกว้างทุกแนวทางสุดแต่คณะกรรมการเสนอมาส่วนความต้องการของกองทัพเรือคือสิ่งที่ตนสานต่อนโยบายผู้บังคับบัญชาและความฝันทหารเรือไทยรวมถึงยุทธศาสตร์กองทัพเรือที่กำหนดไว้ว่าควรจะต้องมีแต่หากคณะกรรมการมีทางออกอื่นที่ดีกว่าก็น้อมรับรวมถึงน้อมรับการตัดสินของครม.ว่าเรื่องนี้ควรออกมาทิศทางใด เมื่อถามถึงในคณะกรรมการมีฝ่ายการเมืองสามคนหากความเห็นแตกต่างกันจะหาข้อสรุปอย่างไร พลเรือเอกอดุงระบุว่าการแก้ปัญหาอยากให้เป็นไปในแนวทางการเห็นพ้องต้องกันจะเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดในการประชุมกองทัพเรือจะพยายามชี้ให้เห็นถ้าข้อตกลงเห็นพ้องต้องกันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะเสนอรัฐบาล เมื่อถามว่าได้คุยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่พลเรือเอกอดุงบอกว่าท่านมาครั้งแรกเรายินดีในคำถามของท่านเราก็ตอบไปท่านก็ตอบรับด้วยดีหวังว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทุกท่านจะนำผลประโยชน์ของประเทศมาเป็นตัวตั้งศักดิ์ศรีของประเทศมาวางไว้ตรงกลาง